ครับพี่ๆในช่อง YouTube นะครับก็ วันนี้เอาสินค้ามาอัปเดตนิดนึงก่อนครับ อันนี้เป็น เป็นสินค้าเฉพาะกิจนะครับ ก็คือเอามาเตรียมไว้สำหรับไลฟ์สดในวันอังคารนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็ชุดใหญ่ยังไม่เข้านะครับ ชุดใหญ่ก็น่าจะเปิดตู้วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็นี่จะเป็นชุดหางชุดหางคันเล็กนะครับคันใหญ่ไม่ได้แกะมานะครับ ก็ยังมี มีหลายรุ่นเลยครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สภาพสวยนะ ตอนนี้คือมันไม่ได้ล้างแหละ นะครับ แต่ว่าที่ผมคัดมานี่คือประกันได้ว่าใหม่ ใหม่เลยแหละนะครับ ยิ่งชินกุตัวนี้นี่ใหม่เลยนะครับ ชินกุตัวนี้ใหม่กิ๊บเลย นะครับ เดี๋ยวล้างมานี่สวยเลยนะครับ นี่มี ที แอล สองศูนย์ เข้ามาแล้วส่วนตัวคาวาสามสามก็จะเอามาเคลมให้พี่วันชัยนะครับ แล้วก็มีธนากะสวยๆ ที แอล เข้ามาเนี่ยที่ธนากะตัวนี้ใหม่ใหม่ สี่มิลเนี่ยนะครับ แล้วก็ เป็นคาวาสองหกนะครับ แล้วก็มีพ่นยาพ่นยาโรบินนะครับพ่นยาเป็นโรตารี่นะครับ แล้วก็จะมีของเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ นะครับ อันนี้พินพิฆาต แล้วก็จะมีสองสูบเข้าร่วมรายการด้วยนะเอ้ยไม่ใช่สองสูบดิ สองถังแยกนะครับ เป็นเคียวสองถังแยกก็คือด้านด้านหนึ่งก็จะเป็นเบนซินอีกอีกถังหนึ่งก็จะเป็นออโต้ลูปนะครับเขาก็จะผสมให้ นะครับ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือจากญี่ปุ่น ปั๊มแล้วก็มีหลอดไฟอะไรต่างๆนานานะครับเลื่อยยนต์นะครับ ก็เดี๋ยววัน อ่าวันศุกร์ เอ้ยวันอังคารเนี้ยทุ่มหนึ่งเนี่ย ก็จะก็คงจะทันขึ้นไลน์นะครับ เดี๋ยวเช้านี้จะเร่งกันทำตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีหลอดไฟไล่ยุง หลอดไฟไล่ยุงแบบโซลาร์เซลล์อ่ามีเข้ามานะครับ ก็จะได้สนุกสนานกัน โอเคครับ